บ่าวทีสวัสดีแม่แม่พี่พี่สมาชิกนะครับบ่าวทีสวัสดีคนดวงดีนะครับ นะครับ วันนี้วันพุธที่ 16 เมษายน 68 เลยนะสมาชิกมาถึงเวทีใหญ่บ้านเราแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับตอนเช้าๆนำความสดชื่นมาฝากนะครับแล้วค่อยไปลุ้นแนวทางกันสำหรับเวทีใหญ่บ้านเราวันนี้นะครับและมีฮานอยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับชมคลิปนี้ให้จบนะสมาชิกนะครับ เดี๋ยว ผมมากระทุ้งรัฐบาลไทยให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะได้กันลืมนะครับ แล้วก็ ผมมีแนวทางนะครับ เลขหางประทัดนะครับที่ผมไปขอพร กับตาไข่ที่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับเนาะนะครับ นำมาให้สมาชิกได้พิจารณากันเพื่อมีโชคมีดวงกับตาไข่นะครับอย่าลืมขอพรตาไข่ด้วยนะสมาชิกนะครับ วันนี้มันมานไปน้ำกันนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันนะครับขอให้โชคดีทุกๆแนวทางเลยสำหรับแนวทางผมนะวันนี้นะครับขอให้เป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกคนดวงดีทั้งหมด ที่ชมคลิปนี้ให้จบนะสมาชิกนะครับมันๆไปน้ำกันครับวันนี้นะครับก็ทำขึ้นมาเป็นคลิปพิเศษนะครับ สำหรับวันนี้โดยเฉพาะเลยในสมาชิกนะครับผมมากระทุ้งให้อีกครั้งหนึ่งเพราะกันลืมนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีนะครับเล่นน้ำเพลินๆอ้าวนะครับลืมแนวทางผมสนิเลยก็เลยมากระทุ้งให้อีก นะครับรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีแนวทางนะครับ เลขมงคลหางประทัดตะไคร่ให้ชมด้วยนะสมาชิกสำหรับวันนี้นะขอเป็นวันดีๆสำหรับสมาชิกทุกคนไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับอ่ะนะครับไปสู่เป็นอาหารในสมาชิกสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับยังไงวันนี้ขอให้ นะครับได้แชมป์เลยสำหรับในทางรัฐบาลไทยผมเนาะไปสู่เป็นอาหารสำหรับพี่สมาชิกนะคนไหนจะขอห้องเรียนก็BT 827ด้วยสมาชิกนะครับผมอ่ะกระทุ้งให้อีกรอบหนึ่งนะสำหรับรัฐบาลไทยผมนะครับวันที่ 16นะครับวันนี้แหละนะครับวันพุธ นะครับเนี่ยขอเป็นวันดีๆสำหรับสมาชิกทุกคนไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับ65นะครับผมให้เด่น6กับ5 5กับ6จับคู่ไว้ก่อนเลยนะสมาชิกเพราะบางทีมันมาตำแหน่งพี่น้องนะครับต้องระวังไว้ด้วยเนาะนะครับ ผมจะจับเด่นพี่น้องให้อยู่นะครับ67 68 69เนาะนะครับ50 51 แล้วก็52นะครับผมเน้นที่69กับ51ได้นะครับเน้น69กับ51ในสมาชิกนะครับสลับในตัวนี้นะบางทีมันมาในตัวรองต้องระวังไว้ด้วยเนาะนะครับ นะครับในใจนี่อยากให้เก็บให้หมดนะครับเพราะบางครั้งเนี่ย นะครับมันมาในตัวรองไงเดินทางไปอย่าลืมทางกลับนะถ้ามีกำลังนะครับถ้าไม่มีกำลังก็ในตัวเน้นนะครับผมเนาะนะครับ อันนี้ผมให้6กับ9เลยนะระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะครับเบิ้ลก็ นะครับเบิ้ลก็66กับ55นะสำหรับแนวทางเบิ้ลในสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับสามที่นั่งก็นะครับ869 051 แล้วก็152นะวันนี้ผมมีกำลังวันด้วยนะครับกำลังวันรัฐบาลไทยระวังไว้ด้วยนะครับ2 4 8กำลังวัน 2 4 8 นะสลับเด่นกลางวันยังไม่มา1ตัวนะต้องระวังไว้ด้วยสลับเด่นกลางวันผมจะใช้แอปรัฐบาลไทยกับเราพัฒนานะครับ วันนี้ผมฟาดที่5นะครับเด่น5รอง6นะวันนี้เด่น5รอง6ในมาชิกนะครับเนาะฟาด5รอง6วันนี้นะครับชอบไหมเด่น5ก็จะมี50 51 52นะครับ นะครับยังไงขอให้มาสองที่นั่งสายไม่นั่งเด้อสำหรับวันนี้จะได้ปัวปังๆกันนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ไหนก็เดินดีแล้วก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องในมาชิกนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันอ่ะมาดูในทางนะครับ มาดูในทางเลขประทัดในมาชิกนะครับสำหรับเลขประทัดตะไคร่นะครับนำมาแบ่งปันที่มาชิกนะครับผมนะเผื่อที่มาชิกคนไหนชื่นชอบเป็นแนวทางมงคลนะอย่าลืมขอพรตะไคร่นะครับถ้าเกิดชื่นชอบเนาะนะครับเปิดตะไคร่ให้โชคนะครับ อ่ะนี่นะครับแนวทางหางประทัดนะผม โหลดมาจากในห้องมาให้นี่เลยนะครับผม อันนี้ในทางหางประทัดนะที่ผมไปวัด เจดีนะครับผมนะดูใบจริงนะนี่ใบจริง นะครับชัดเจนไหมนี่นะครับ90825นะสำหรับ หางประทัดวัดตะไคร่นะครับผม เดี๋ยวจะ ชมเป็นที่ผมเขียนไว้ละนะนี่เลยนะครับอันนี้เลขหางประทัดนะครับวัดเจดีย์นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ผมไปขอพรตะไคร่ช่วงสงกรานต์นั่นแหละเอานะครับ ถ้าชื่นชอบเลขหางประทัดก็ดูแล้วกันนะครับผมมีตัวไหนบ้างที่ ใกล้เลขหางประทัดผมผมฟาดที่5เนาะนะครับก็จะมี51 52นะครับหางประทัดมี5อยู่ในมาชิกนะครับผมอ่ะยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับรัฐบาลไทยวันนี้นะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันอย่าลืมชื่นชอบในทางหางประทัดอย่าลืมขอพรตะไคร่ด้วยเผื่อตะไคร่ประโชคประดวงให้กับเราเนาะยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนไปด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคนดวงดีวันนี้นะครับผมเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามมาด้วยเนาะนะครับดีเย็นนี้มาลุ้นปังกันโชคดีเป็นของทุกคนไว้เจอกับผมคลิปต่อไป ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ